รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการปริศนาร่างกาย รายการที่จะมาชวนน้องๆ ไขปริศนาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ มีความมหัศจรรย์ และมีกลไกในการทำงานที่ซับซ้อนมากมายนั่นเองค่ะ หัวข้อปริศนาร่างกายของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเลือดค่ะ ซึ่งร่างกายของเราทุกคนนะคะ มีเลือดเป็นส่วนประกอบ ไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกาย ทำหน้าที่นำออกซิเจน และสารอาหารที่สำคัญส่งไปทั่วร่างกายเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงลำเลียงของเสียต่างๆ ไปสู่ปอด ไต ระบบย่อยอาหาร เพื่อที่จะขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ เรียกว่าเลือดเนี่ยเป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้ร่างกายของเรามีชีวิตอยู่ได้ค่ะ แต่ว่าน้องๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเลือดของเราต้องมีสีแดง ทำไมไม่เป็นสีเขียว ไม่เป็นสีม่วง หรือว่าสีอื่นๆนะอ๋อน่าสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะมาชวนน้องๆไปไขปริศนาร่างกายกับหัวข้อทำไมเลือดมีสีแดง ไปไขปริศนาร่างกายในหัวข้อนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ทำไมเลือดถึงมีสีแดง ก่อนที่เราจะไปทราบว่าทำไมเลือดของเราถึงมีสีแดง เด็กๆควรมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเลือดของเรากันก่อนว่า เลือดคืออะไร มีหน้าที่อย่างไร และมีส่วนประกอบอะไรบ้างค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเลือดมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากมายเหลือเกิน ในร่างกายของเรานั้น จะมีเลือดเป็นของเหลวสีแดง ไหลเวียนอยู่ภายในเส้นเลือดทั่วร่างกาย โดยอาศัยการสูบฉีดของหัวใจ ซึ่งเลือดนั้น จะทำหน้าที่ขนส่งก๊าซออกซิเจนจากปอด ไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย และขนส่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเซลล์เนื้อเยื่อมายังปอดเพื่อขับถ่ายออกจากร่างกายต่อไปค่ะ นอกจากนี้เลือดยังทำหน้าที่ขนส่งสารอาหาร เช่น น้ำตาล กรดอะมิโน ฮอร์โมน วิตามิน ไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย และนำของเสียต่างๆจากเซลล์ไปขับออกจากร่างกาย เช่น นำยูเรียไปขับออกที่ไต กลายเป็นปัสสาวะยังไงล่ะคะ ซึ่งกระบวนการทำงานของเลือดนี้เอง ทำให้ร่างกายของเรา สามารถเคลื่อนไหว และดำรงชีวิตต่อไปได้นั่นเองค่ะ ส่วนสาเหตุที่เลือดมีสีแดง นั่นก็เป็นเพราะว่า เลือดนั้นประกอบไปด้วยเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และ เกล็ดเลือด โดยเฉพาะในเม็ดเลือดแดงนั้น มีสารประกอบอย่างหนึ่งที่เรียกว่า ฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นสารประกอบเชิงซ้อน มีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบสูง และฮีโมโกลบิน เมื่อจับตัวกับออกซิเจน จะมีสีแดงสด ซึ่งเลือดสีแดงนี้เอง จะถูกหัวใจ ฉีดส่งไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย เมื่อออกซิเจนในเลือดถูกใช้หมดไปแล้ว เม็ดเลือดแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือคล้ำ และจะถูกส่งไปที่หลอดเลือดดำ กลับเข้าไปสู่ปอด เพื่อทำการฟอก หรือเติมออกซิเจนเข้าไปอีกรอบ เมื่อเม็ดเลือดสีคล้ำจับตัวกับออกซิเจน ก็จะกลับมามีสีแดง และถูกส่งต่อไปที่หัวใจ เพื่อสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายอีกครั้ง วนเวียนอยู่แบบนี้เรื่อยไปนั่นเองค่ะเด็กๆ
ที่เลือดของเราเป็นสีแดงนะคะก็เพราะว่าฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงค่ะจับตัวกับออกซิเจนในปอดของเรานั่นเองค่ะแล้วเลือดเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงสุขภาพของเราได้อย่างไรบ้างเรื่องนี้ต้องรบกวนคุณหมอใจดีมาอธิบายให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
เด็กทุกคนถ้าเราจะดูว่า เลือดเราเพียงพอกับความต้องการของร่างกายไหมเราต้องได้รับการตรวจเลือดเพื่อวัดปริมาณความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงหรือดูระดับฮีโมโกลบินนั่นเองถ้าคนไหนตรวจแล้วพบว่าระดับฮีโมโกลบินน้อยกว่าค่าปกติเราก็จะเรียกว่าเด็กคนนี้มีภาวะโลหิตจางอาจจะมีอาการให้เราเห็นว่าเราอาจจะดูอ่อนเพลียเบื่ออาหารบางคนเปลือกตาแล้วอาจจะดูซีดนะคะแต่ถ้าเราตรวจมาแล้วระดับฮีโมโกลบินมากกว่าปกติแสดงว่าเลือดคนเราก็จะหนืดข้นเกินไปก็อาจจะทำให้เรามีอาการปวดศีรษะแน่นหน้าอกหรือมีอาการแสดงของภาวะไหลเวียนโลหิตที่ช้าลงค่ะการดูแลและอาหารที่ช่วยเกี่ยวกับบำรุงเลือดนะคะจริงๆต้องเริ่มต้นตั้งแต่จากคุณแม่ค่ะเพราะว่า1เด็กคลอดมาปุ๊บเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทานนมคุณแม่เป็นหลักเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่เช่นกันร่วมกับต้องทานธาตุเหล็กเสริมโตขึ้นเราหยุดน้ำนมคุณแม่แล้วเราก็ต้องฝึกให้เด็กเรียนรู้การรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ร่วมกับทานอาหารที่มีปริมาณธาตุเหล็กสูงเราก็จะไม่เกิดภาวะโลหิตจางแน่นอนค่ะ
เห็นไหมคะว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่หลากหลายและก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะแม้แต่เลือดเนี่ยที่เรานำมาเสนอในวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะดังนั้นเราต้องดูแลรักษาร่างกายของเราให้ดีนะคะตามที่คุณหมอได้แนะนำเอาไว้ค่ะเพื่อที่น้องๆจะได้มีสุขภาพดีๆและก็แข็งแรงกันนะคะ น้องๆทางบ้านอยากจะให้เราไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรสามารถเขียนส่งมาได้เลยนะคะตามแฟนเพจของรายการที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ รวมถึงดูรายการของเราย้อนหลังนะคะได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ ตอนหน้านะคะเราจะมาไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรต้องติดตามให้ได้เลยนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ